สดน้ำร้อนๆ ต้มจืดเจ๊เตานะจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุงขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ รอน้ำ รอไอ้นี่เสร็จก็ ชุบ แช่น้ำให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ พร้อมเสิร์ฟละปิดฝาแล้วก็เสิร์ฟได้จ้าขอบคุณค่ะที่รับชม ยังในน้ำแล้วแล้วค่ะเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่ต้องปรุงอีกค่ะ มันแสบมันนัวแล้วค่ะ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ชุบ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ต้มจืดเจ๊เตานะจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุงขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ รอ พอ เตาก็สิไปเอาวุ้นเส้นกันแล้วค่ะ
เอ้ยไม่เป็นไร คืนก็ได้ เออ แค่บอกไปเรียนฉันก็ดีใจจะแย่แล้ว
แช่น้ำให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวยายเต่าทำให้ดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะต้มจืดวุ้นเส้น อันยายเต่าปรุงเครื่อง ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นนะจ๊ะในน้ำแล้วแล้วค่ะเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่ต้องปรุงอีกค่ะ มันแซ่บมันนัวแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะต้มจืดวุ้นเส้น อันยายเตาปรุงคือขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นนะจ๊ะ ต้มจืดยายเตานะจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุง ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ รอ เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จสิ้นแล้วค่ะต้มจืดวุ้นเส้น อันยายเตาปรุงเครื่องเส้นลงได้เลยค่ะที่ยายเตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ติดตามตอนต่อไปนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวยายเต่าทำให้ดูอีกนะคะขอบคุณค่ะ เพื่อน
ก็ได้อย่างอิสระไม่เหมือนฉัน
จืดวุ้นเส้นมาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกัน
ฉันมันคนขี้กลัว
ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ ชุบ ต้มจืดเจ๊เตานะจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุง ต้มจืดเจ๊เตานะจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุง ชุบ รอ รอ ยังในน้ำแล้วแล้วค่ะเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่ต้องปรุงอีกค่ะ มันแสบมันนัวแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ รอน้ำ รอไอ้นี่เสร็จก็ รอน้ำ รอไอ้นี่เสร็จก็ ซดน้ำร้อนๆ วุ้นเส้นแช่น้ำไว้นี่เนาะ นี่วุ้นเส้นได้เตาแช่น้ำไว้นี่ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ใส่ผักนะคือเสร็จแล้วจ้า ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นแช่น้ำไว้นี่เนาะ นี่วุ้นเส้นได้เตาแช่น้ำไว้นี่ ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ รอน้ำ รอไอ้นี่เสร็จก็ รอ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ใส่ผักนะคือเสร็จแล้วจ้า ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ แช่น้ำให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ต้มจืดเจ๊เตาแล้วจ้าต้มจืดวุ้นเส้นค่ะต้มน้ำเดือดๆแล้วก็หมูลงใส่ ปรุงตั้งในน้ำแล้วแล้วค่ะเลยขั้นตอนสุดท้ายแล้วไม่ต้องปรุงอีกค่ะ มันแสบมันนัวแล้วค่ะ เส้นลงได้เลยค่ะที่เจ๊เตาเตรียมไว้แล้วค่ะ ชุบ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะรสเลยค่ะ หมูจะเตาก็เริ่มสุกแล้วจ้าแล้วใส่ผักก็เด้อ ต้มจืด ขั้นตอนสุดท้ายก็จะใส่แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือ เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
นายรู้ป่ะงานของนายโคตรดี
ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ ขั้น ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะนี่ใส่ผักนะคือเสร็จแล้วจ้า ต้มจืดวุ้นเส้นค่ะ
ส่งหมูกระทะเลย ดี วันหลังไปส่งบ้านบ้างดิ
แช่น้ำให้มันอ่อนเนาะค่ะเนาะ ชุบ รอน้ำ รอไอ้นี่เสร็จก็
เฮ้ยไม่เป็นไร คืนก็ได้ เออ แค่บอกไปเลยฉันก็ดีใจ